ครับเดี๋ยวเราจะโทรหาลุงหนองที่ผมทายไว้ว่าข้าวได้กี่เกียนผมทายไว้ประมาณสามสามเกียนนะ สามเกียนต้นๆแต่นั่นแหละ แปลงนั้นนะนะที่บอก แล้วฟังราคาด้วย ไม่รู้จะ ฮัลโหลลุง ราคาเท่าไหร่ไปขายมา
หกห้าแปดสิบ
โอ้เกือบหกพันหกเลย
เออ
ได้กี่
หกพันหกนั่นแหละ
ได้เกียนนะสามเกียนเท่าไหร่
สองเกียนเก้าสิบห้า
สองเกียนเก้าสิบห้า
เออ
เอาพอได้
เออ
เอาเอา
แล้วยัง
ยังเลยหูผักบุ้งเต็มเลยแปลงเนี่ย
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆฝากติดตาม แฟนเพจหน่อยนะครับ การชาวนาพา Seed x หนึ่งนะครับ ขอบคุณครับผม
ก็โอ้โอ้ย ตกหลุมก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนคนก่อนเลยนะครับผมอ่ะ จำได้ไหมแปลงเนี้ยที่ว่ากขอสี่หนึ่งพวงนะครับ ที่ผมมาลุยน้ำเกี่ยวกับพี่โออ่ะเนี่ยอันเนี้ย น้ำยุบแล้วนะครับน้ำทุ่งยุบแล้ว แล้วก็ อีกเจ้าหนึ่งตรงนั้นแหละที่ผมบอกว่าจะได้เกี่ยวเลยได้เกี่ยวนะครับเพราะน้ำลด ตอนนั้นก็น้ำปิ่มไปไปใบเหมือนกันนะ ตรงเนี้ย เนี่ยสองกระทงเนี่ยนะครับถ้าจำได้ที่ลุงเปียก อ่าโตโยต้าแดงมาลากนะฮะ สี่ไร่ครับแปลงนี้กระทงเดียว แม่น้องข้าวเหลือน้ำนี่มันดีเนี่ย ต้องทำให้มิดน้ำมั่งมั้ง
เออคนกินน้ำเลยนะ
ก็ดูดิเนี่ย ดูลวงดิครับ เออพอได้พอได้ ดูดิ เอาไปกิเลนะ ในนายังมีน้ำอยู่เลย โอ้ รถนั้นเลยยังทำไม่เสร็จเลยนะครับไอ้ใบตีฟางปอกฟางเสร็จแล้ว แต่มีงานเกี่ยวข้าวเลยออกมาเกี่ยว ข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปเกี่ยวอีกเก้าไร่จ่าบอมมาไปอีกเก้าไร่ แต่ผมไม่ได้ไปกับจ่าบอมแล้วผมต้องไปกับพี่โอ แล้วก็เดี๋ยวเกี่ยวเสร็จก็กลับมาซ่อมรถต่อ ก็จบรอบแล้วนะครับ หนึ่งรอบก็ สี่สิบถัง พอได้ อืม น้ำบานเลยครับ ก็ข้าวประมาณหนึ่งเกวียนแล้วนะครับ เออพอได้พอได้ ข้าวท่วมน้ำเนี่ยก็เหมือนคนตายแล้วฟื้นเลยนะบางทีเจ้าของก็อาจจะแบบ ทำใจได้แล้วเนาะ แล้วแบบเออรอดมาเขาก็เออเท่าไรเท่ากันแล้วจังหวะนี้ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ <laughs> เหมือนข้าวที่นาผมอะที่ว่าเหลือรอดนะครับผมก็คิดว่าเออ เสียไปละ เหลือรอดมาเอ้ารอดเฉย เราก็แบบมีความรู้สึกแบบเราไม่ได้ผิดหวังอะไรอะเราไม่ได้คาดหวังไง เราก็เลยไม่ผิดหวังเหมือนแบบเออรอดมาเออเอ้ายังรอด รอดมาก็คือโชคดี ไม่ได้เสียดายอะไรเลยเพราะว่าเหมือนเราแบบทำใจไว้แล้วไง แม่ไหลใหญ่เลยครับ ก็โหแล้วนะครับ ข้าวพวกนี้น้ำหนักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วความแก่งเขาจะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าน้ำท่วมท้องอ่ะ น้ำมิดยอดเลยเกือบมิดอ่ะแล้วตอนข้าวนะข้าวเขาก็เริ่มโผล่เพแล้วไงเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะท้องแตกเหรอที่คนโบราณเขาว่านั่นแหละ น่าจะ แต่ถ้าได้สามเกียร์ก็ถือโอเคนะแต่น้ำหนักก็พอไปพอมา จะหมดไม่หมดไหลใหญ่เลยป่ะคุณ เออให้เขาได้ดีๆ เนี่ยฮะเนี่ยด้านล่างน้ำท่วมเสียหมดเลยนะ เอามีเจ้านั้นดอนรอด ก็เดี๋ยวมาเทก่อนนะครับ ไม่หมดนะครับผม เกียร์แปดสิบ ตีไปเลยเผื่อน้ำหนักไม่ค่อยดี ยังเหลืออีก น่าจะได้เราๆใกล้เคียงสามเกวียน พอได้แกง เนาะ ลูก ไม่ได้ยินเลย แต่บอสเกี่ยวเปล่า ไม่เกี่ยววะ อ่า หมดแล้วครับ ไปลุยกันต่อ เป็นสี่หนึ่งพวงนะครับ ยังไม่ได้เดินรถนะครับตอนนี้ถอยเสียบอยู่ อ่าโอเคเดี๋ยวเดินแล้วเดี๋ยวมาดูข้าวไหลปักปัก มาแล้ว ก็จะหมดแล้วนะครับ เออข้าวได้แน่นอนสามเกียน ถ้าขาดก็นิดหน่อย ถ้าเกินก็ไม่เกินไม่น่าจะเกินสามเกียนยี่สิบ ถ้าขาดก็ไม่น่าจะขาดเกินยี่สิบถัง ที่จะพอสามเกียนนะครับ เดี๋ยวดูเลยเราจะกะใกล้เคียงไหมเดี๋ยวจะโทรถามลุงหนอง แต่จะว่าไปมันก็เหลือเยอะเนี่ย เท่าไหร่ครับประมาณสามเกียนกว่า เดี๋ยวดูเดี๋ยว ใกล้ๆเสร็จเดี๋ยว กะอีกทีนึง ตอนนี้เราก็เผื่อไปเลยเกียร์หนึ่งแล้ว จากอันนู้นเกือบเกือบ เกือบเกือบสองเกียร์เกียร์แปดสิบอะไรเงี้ยเออพอได้ประมาณสามเกียร์ต้นๆนี่แหละครับ น่าจะได้ เดี๋ยวโทรเช็คเดี๋ยวโทรเช็คเดี๋ยวเราถ่ายตอนโทรเช็คด้วย ครับ อืมแหมกระจายฟางอย่างนี้น้ำอย่างนี้พอปั่นเลยนะครับหน้า หน้าปั่นปั่นหมักฟางไว้เป็นปุ๋ย รอยสุดท้ายครับ สามเกียนได้ อ้าวมีเอาข้าวไก่ลูกหนึ่ง จะขาดก็ตรงข้าวไก่หรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ไม่ใช่อะไรเรากะผิด <laughs> อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เย็บเย็บการหก อ๋อเจอข้าว โอเค ปุ๊บไปอืม เอ้พับไปเลย เออพอดีพอดี สามเกียน
แม้สักสามเกียนปั้นก็ยังดีนะ
โอ้โหสามเกียนก็สุดยอด
เอาสามสามเกียนก็จะเหนื่อยแล้วนะ
<laughs>
สามเกียนเหนื่อยเหรอ
พี่นี่เขาก็ได้ไปสามเกียนกว่าไม่ใช่เหรอ
สามเกียนสามสิบ
นั่นน่ะ
ทีนี้เขาห้าไร่
เออ
แต่นี่ข้าวเขาฟางแล้วรวงเป็นฝอยเลยอ่ะ
ใช่ อ่าโอเคเต็มรถพอดีพอดีสามเกียน สบายสบาย
สามเกียนหน่อยๆแล้วเนี่ยพอๆกันแหละดูแล้วอ่ะ
ใช่พี่
แม่กะจะเอาไร่ละเกียนนี่นะไม่เคยได้ไร่ละเกียนทุกที
<laughs>
เคยได้มากสามเกียนเจ็ดสิบ
มากสุดสามเกียนเจ็ดสิบเหรอแปลงเนี้ยนะพี่
สามเกียนเจ็ดสิบ
น้ำมันลวกอ่ะอย่างนี้แหละได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนะ
นะ
โอ้โห เออ
เดี๋ยวไปรอหน้าลงสี
อ๋อ
ตอนเช้ามันยังไม่ค่อยมีคนเข้าหรอก
วะ ไม่ได้เจ็ดพันไม่ต้องกลับมานะขายอ่ะต่อเกียร์น่ะ
เอาหกห้าพอ
<laughs>
บอกมากเกินเอาแค่หกห้าพอ
โอเค ว่า ไปครับเดี๋ยวโทรเช็คราคาก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับไปแล้วครับเพื่อนๆเอ้ย มิสุตัวแรก อ่าเดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวค่อยโทรหาลุงหนอง ครับเดี๋ยวเราจะโทรหาลุงหนองที่ผมทายไว้ว่าข้าวได้กี่เกียนผมทายไว้ประมาณสามสามเกียนนะ สามเกียนต้นๆแต่นั่นแหละ แปลงนั้นนะนะที่บอก แล้วฟังราคาด้วย ไม่รู้จะ รอลุง ราคาเท่าไหร่ไปขายมา
หกห้าแปดสิบ
โอ้เกือบหกพันหกเลย
เออ
ได้กี่
หกพันหกกันแหละ
ได้เกียนนะสามเกียนเท่าไหร่
สองเกียนเก้าสิบห้า
สองเกียนเก้าสิบห้า
เออ
เอาพอได้
เออ
เอาเอา
แล้วยัง
ยังเลยหูผักบุ้งเต็มเลยแปลงเนี่ย
เหรอ
ครับ
นึกนึกกันเต็มนึกกันแล้วเนี่ย
ยังยังยัง
ไม่เกี่ยวไหมกับ
โน่นไอ้บอมไปเกี่ยวของใครไม่รู้ผมเกี่ยวอยู่ที่บ้านไง
อ๋อ
โอเค
อ๋อเกี่ยวของไอ้ ไอ้นั่นไอ้เอก
ครับแค่นี้ลุง
เออ
ครับ เป็นไงเรากะใกล้เคียงนะกะขาดยี่สิบถังเกินก็ยี่สิบ สองเกียนเก้าสิบห้าเกือบสามเกียนใกล้เคียง ไปแล้วครับ